ขอเชิญร่วมสัมมนาเฟ้นหุ้นเด่นๆน่าเก็บรอปีหน้าเปิดเวทีซักถามหุ้นอย่างเต็มอิ่มกับวิทยากรคุณกวีชูกิจเกษมจากบริษัทหลักทรัพย์พายจำกัดมหาชนคุณเอกพิทยาเอี่ยมคงเอกกรรมการผู้จัดการบริษัทหลักทรัพย์ที่ปรึกษาเอกการลงทุนจำกัดดำเนินรายการโดยคุณสุนันท์ศรีจันทาในวันเสาร์ที่ 17 ธันวาคม 2565 ตั้งแต่เวลา 9:30 น.ถึง 16:30 น.ณ โรงแรมฟอร์จูน 4 แยกรัชดา พระราม 9 กรุงเทพมหานคร ค่าสัมมนาท่านละ 2,300 บาท รวม coffee break และบุฟเฟ่อาหารนานาชาติ สนใจร่วมสัมมนาติดต่อคุณระวี โทรหรือ add ไลน์เพื่อขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ 0909259201 เอาละค่ะกลับมาดูนะคะสำหรับตลาดหุ้นไทยล่าสุดดัชนีลงไปในแดนลบเรียบร้อยแล้วค่ะ 0.21 จุดนะคะอยู่ที่ระดับ 1,616.70 จุดมูลค่าการซื้อขาย 4,641 ล้านบาทค่ะมาดู 10 อันดับหลักทรัพย์ที่มีมูลค่าการซื้อขายสูงสุดอันดับที่ 1 เป็นหุ้นน้องใหม่นะคะออโรราที่เพิ่งเข้าเทรดในตลาดวันนี้วันแรกนะคะราคา IPO 10 บาท 90 สตางค์ค่ะก็บวกขึ้นมา 3 บาทค่ะอยู่ที่ 13 บาท 90 อันดับที่ 2 ปตท.สผ.นะคะบวกขึ้นมา 2 บาท 50 อยู่ที่ 186 บาท 50 อันดับที่ 3 ปตท.วันนี้ก็ฟื้นตัวขึ้นมาตามราคาน้ำมันดิบที่ขยับขึ้นเล็กน้อยนะคะก็ปตท.ล่าสุดบวกไป 25 สตางค์อยู่ที่ 33 บาท 50 สตางค์ค่ะอันดับที่ 4 KBank มีเรื่องของกระแสข่าวที่ว่าใกล้จะปิดดีลนะคะในการขายหุ้นของบลจ.กสิกรไทยบางส่วนในปีนี้ออกมานะคะแล้วก็ในส่วนอันดับที่ 5 ก็คือธนาคารกรุงเทพลงไป 50 สตางค์อยู่ที่ 143 บาท 50 อันดับที่ 6 เดลต้าวันนี้อ่อนตัวลงไป 8 บาทค่ะอยู่ที่ 658 บาท อันดับที่ 7 นะคะ CPO ลงไป 50 สตางค์อยู่ที่ 62 บาท อันดับที่ 8 Advance ค่ะบวกขึ้นมา 50 สตางค์อยู่ที่ 189 บาท อันดับที่ 9 BH นะคะบวกไป 2 บาทอยู่ที่ 219 บาท และอันดับที่ 10 KCE ค่ะลงไป 25 สตางค์อยู่ที่ 47 บาท 50 สตางค์วันนี้ก็ค่อนข้างจะหลากหลายกลุ่มนะคะนอกจากหุ้นน้องใหม่ก็มีพลังงานปิโตรธนาคารชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์เองที่วันนี้ก็หลังจากที่ปรับตัวบวกขึ้นมาหลายวันทำการก็ดูเหมือนว่าในกลุ่มชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์วันนี้ก็จะปรับตัวลงไปเรียบร้อยแล้วค่ะ
คือ จะหาหุ้นที่
เด่น
สวนขึ้นไปเนี่ยลำบาก
ๆค่ะ
ไม่ค่อยมี
ค่ะ
มันไม่มีกลุ่มไหนที่มีข่าวในเชิงบวกเลยนะ
ค่ะ
รวมทั้งภาพรวมของตลาด ก็อย่างที่บอกกันนะฮะที่ประเมินไว้ต้นรายการว่าช่วงนี้เป็นช่วงขาลงเต็มตัวนะ
ค่ะ
แต่ไม่ใช่ลงแบบพรวดพลาดนะ
ค่ะ
ซึมซึมลง
ซึมลง
เหมือนคนใกล้สิ้นใจ ลมหมดไปเรื่อย
ไปไหนไม่ได้ไกลนะคะสำหรับตลาดหุ้น
ๆนะก็ไม่ได้มองกันแล้วนะตอนนี้แนวต้านนะครับ
ค่ะ
มามองกันที่แนวรับแล้ว ไม่ค่อยมีคนพูดถึงแนวต้านเลยนะ
ค่ะ
ก็พูดกันเรื่อง 1,600 1,600 เอาอยู่ไม่อยู่ มันไม่ได้ตูมตามลงไปเลยนะมันจะแบบค่อยๆซึมไปอย่างเงี้ย
ค่ะ
ก็หวังว่าจะมีข่าวดีที่จะมาปลุกให้บรรยากาศให้การซื้อขายคึกคักขึ้น มอก็ทำท่าจะกลับบ้านเก่านะค่อยๆลงซึมเหมือนกัน
53 สตางค์ใช่ค่ะลงไป1สตางค์วันนี้ค่ะอยู่ที่53สตางค์นะคะ
ครับ เดี๋ยวต้องรอดูคำชี้แจงของฝ่ายบริหารที่กลต.คอยชี้แจงเรื่องรายได้การจัดคอนเสิร์ตด้วย
ใช่ค่ะ
จะออกมาในรูปไหน
ที่ตัวเลขมันเพิ่มขึ้นจากที่ส่งรายงานไปนะคะแล้วก็อีกหุ้นหนึ่งนะคะที่เราเห็นว่าอยู่ใน most active เมื่อหลายวันที่ผ่านมา Purinet หลังจากถูกติด cash balance ไปเมื่อวันที่ 28 พฤศจิกายนนะคะไปจนถึง 16 ธันวาคมเนี่ยนะคะก็ล่าสุดก็ลงไป 20 สตางค์อยู่ที่ 15 บาท 70 สตางค์แล้วก็จะมี A5 A5 นะคะที่ก็ติด cash balance เมื่อวานนี้คือราคาตอนนี้เราก็เริ่มเห็นหุ้นเล็กๆบางตัวราคามันก็จะวือหวาขึ้นมา
อ๋อทำท่าจะหลังจากสงัดไปเงียบสงัดไปสัก2 สัปดาห์
ค่ะ
หลังจากกรณีมอเนี่ย
ค่ะ
พอเริ่ม คือมันเริ่ม จางอะนะกระแสมอเนี่ยมันเริ่มจางก็เริ่มจะปลุก
ค่ะ
หุ้นตัวเล็กขึ้นมาใหม่
ใช่ค่ะก็
ตลาดหลักทรัพย์ก็จัดการเลย
ใช่เมื่อวานนี้พอ A5 เริ่มขยับนะคะก็ทางตลาดหลักทรัพย์ก็ตัดสินใจ cash balance เมื่อวานนี้ค่ะ
ขยับแรงเหมือนกันในเมื่อวาน
ใช่นะคะก็จะได้เห็นเนี่ยแหละค่ะบรรดาหุ้นเล็กหุ้นน้อยนะคะกลับมาบ้างแต่ก็ถึงบอกไงคะว่ากรณีมอเนี่ยจะทำให้นักลงทุนเนี่ยแค่ช่วงสั้นๆน่ะจริงๆมันควรจะเป็น
มันแค่ชั่วคราวเหรอ ช็อกช่วงสั้น
ใช
แล้วก่ลับมาพฤติกรรมเดิม
มันไม่ควรจะเกิดขึ้นนะคะจริงๆกรณีมอน่าจะทำให้พฤติกรรมของนักลงทุนบางส่วนนะคะคือที่เขาลงทุนจริงๆเนี่ยมันก็มีแต่ว่าบางส่วนที่เก็งกำไรเนี่ย มันควรจะลดลงไปบ้าง
บางส่วนที่ว่าเนี่ยไม่ใช่ส่วนน้อยนะครับส่วนมากนะ
ค่ะ
<laughs> นะเก็งกำไรระยะสั้นนะ
ค่ะแล้วก็หุ้น IPO นะต้องบอกว่าอย่างที่เราบอกไปว่าช่วงปลายปีเนี่ยคึกคักมากวันนี้ต้อนรับออโรราร้านทองแล้วนะคะพรุ่งนี้ก็จะมีพรีโมนะคะหุ้นอสังหาริมทรัพย์เข้าเทรดในตลาด MAI นะคะราคา IPO เขาอยู่ที่ 15 บาท PE ratio เนี่ย 24.19 เท่าค่ะ
โอ้ โอ้โห พัฒนาเลยนะ
ค่ะอสังหาริมทรัพย์นะคะ
ไปดูที่เขาเก่าที่เขาเข้ามาแล้ว
ค่ะ
อย่างนักวิเคราะห์ก็จะเชียร์อยู่นะ อย่างเช่นแลนด์เฮาส์อย่างเงี้ย P เท่าไหร่ตัวเดียวมั้ง
ค่ะ
เลขตัวเดียวมั้งค่า P ratio นี่ของใหม่เลยนะ
ค่ะ
ไม่มี performance เรียกว่าไม่มีผลประกอบการในอดีตที่เหมือนบริษัทอสังหาริมทรัพย์ที่เข้ามานานๆเนี่ยนะ
ค่ะ
แล้ว P ขนาดนี้นี่ โหถือว่าสูงนะครับ
Primo Service Solution นะคะใช้ชื่อย่อในการซื้อขายหลักทรัพย์ว่า PRI นะคะ PRI เนี่ยเขาประกอบธุรกิจโดยการถือหุ้นในบริษัทอื่น ก็อย่างของบริษัท Origin Property นะคะ โดยถือเป็นแกนหลักในกลุ่ม ORI ที่ประกอบธุรกิจให้บริการเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์แบบครบวงจร แล้วก็ปัจจุบันถือหุ้นในบริษัทย่อย 8 บริษัทประกอบด้วย 3 กลุ่มธุรกิจนะคะ ก็คือกลุ่มที่ปรึกษาและออกแบบวิศวกรรม กลุ่มบริหารจัดการอสังหาริมทรัพย์ ที่ให้บริการจัดการนิติบุคคลอาคารชุด แล้วก็หมู่บ้านจัดสรร แล้วก็ธุรกิจบริการหลังการขายอสังหาริมทรัพย์ค่ะ
อ๋อ ก็เกี่ยวเนื่องกันแต่ว่าไม่ได้เป็นบริษัทพัฒนาอสังหาริมทรัพย์โดยตรง
ค่ะ โดยตรงใช่เข้าไปถือหุ้นหลักนะคะ
อ่า
เพราะฉะนั้น
ครับ
เนี่ยก็ PE ratio ก็ถือว่า 24.19 เท่านี้เขาคำนวณกำไรสุทธิต่อหุ้นจากผลกำไรสุทธิในช่วง 4 ไตรมาสสุดท้ายก็คือตั้งแต่ 1 ตุลาคม 2564 ถึง 30 กันยายน 2565 ค่ะ
ครับ PE อดีต
ใช่ค่ะ
แต่ 24 เท่าก็ถือว่าสูงนะในกลุ่มถ้าเทียบกันในกลุ่มพัฒนา
อสังหา
อสังหาริมทรัพย์
ค่ะเดี๋ยวก็จะเป็นหุ้นน้องใหม่ที่จะเข้าเทรดในวันพรุ่งนี้เดี๋ยวรอดูนะคะ แต่ว่าวันนี้ในส่วนของน้องใหม่อย่างออโรราก็ถือว่าทำได้ดี แต่ก็ราคาก็ไม่ได้ปรับบวกแบบหวือหวา
โอ้แค่นี้พอแล้วพูดใหม่ๆนะครับสัก30%เนี่ยใช้ได้แล้ว
ค่ะ
นี่ก็ ร่วมๆมั้ง
30% ได้ค่ะ ประมาณ 3 บาท 30 สตางค์ล่าสุดอยู่ที่ 14 บาท 20 30.28% ค่ะ
อืมใช้ได้แล้ว
ทำได้ดีค่ะ
ไม่ได้ร้อนแรงมากเกินไปนะ
ค่ะ มาดูดีลนิดนึงของธนาคารกสิกรไทยนะคะ เพราะว่าบริษัทหลักทรัพย์ดาโอเนี่ยตัว KBank ก็ต้องดู เพราะว่าเขาก็มีปัจจัยเข้ามานะคะว่าใกล้ปิดดีลขายหุ้นบลจ.กสิกรไทยในปีนี้โดยจะลดสัดส่วนลงมาเหลือ 20-30% นะคะ แล้วก็มีพันธมิตรที่กำลังดีลกันอยู่เนี่ยประมาณ 3 เจ้า ที่สนใจที่จะซื้อหุ้นบลจ.กสิกรไทยนะคะ
อ่า
ซึ่งทางบล.ดาโอเขาบอกว่าเขามีมุมมองเป็นบวกต่อดีลนี้
อืม
โดยมองว่าดีลนี้มีโอกาสเกิดขึ้นในรูปแบบของการขายให้กับ Strategic Partner บางส่วนในสัดส่วนไม่เกิน 50% เพื่อเป็นการเพิ่มช่องทางการลงทุนเพิ่มเติมจากพันธมิตรใหม่ๆ ซึ่งก็จะเป็นผลดีในระยะยาวต่อการเติบโตในธุรกิจจัดการกองทุนนะคะ ก็ถือว่ากสิกรยังถือหุ้นอยู่ขายแค่บางส่วนออกไปนะคะ
อืม
จากตอนแรกที่ข่าวว่าจะขายทั้งหมดเนี่ยไม่ได้ขายทั้งหมดขายแค่บางส่วนเท่านั้นเองนะคะ
อืม
แล้วก็มาดูนิดนึงนะคะสำหรับ หุ้นในกลุ่มโรงไฟฟ้านะคะ ที่เราก็จะเห็นว่าราคาเนี่ยก็ตามกระแสแล้วก็ปัจจัยที่เข้ามานะคะ ตอนนี้เนี่ยนะคะทางบล.
DBS Vickers ประเทศไทยเนี่ยเขาก็บอกว่าหุ้นโรงไฟฟ้าตอนนี้เริ่มเห็นปัจจัยบวกเข้ามาหนุนมากขึ้นแล้วนะคะมีเรื่องของการเปิดประมูลโรงไฟฟ้าพลังงานหมุนเวียน 5.2 พันนะคะจะทำให้หุ้นโรงไฟฟ้าเนี่ยคึกคักขึ้นนะคะแล้วก็เชื่อว่าผู้ประกอบการรายใหญ่ๆเนี่ยก็จะมีโอกาสได้งานกันหลายรายซึ่งก็จะไปต่อยอดกำลังการผลิตไฟฟ้าที่มีอยู่เนี่ยนะคะต่อไปนะคะโดยมูลค่าเพิ่มจะมีมากแค่ไหนก็ต้องไปดูราคาแล้วก็อัตราผลตอบแทนจากการลงทุนนะคะแต่ว่าระยะสั้นๆเนี่ยหุ้นโรงไฟฟ้าก็มีปัจจัยบวกเข้ามาเนี่ยแหละค่ะเรื่องของการประมูลการได้รับประโยชน์จากค่า FT ที่ปรับขึ้นเต็มไตรมาสเลยในไตรมาสที่ 4 ของปี 2565 การจะได้ปรับขึ้นค่า FT งวดใหม่ด้วยของเดือนมกราคมนะคะถึงเมษายน 2566 แล้วก็ราคาก๊าซในตลาดโลกอ่อนตัวลงทำให้ต้นทุนการผลิตในปี 2566 เนี่ยจะลดลงแล้วก็มาจิ้นดีขึ้นแล้วก็เชื่อว่าผลประกอบการโรงไฟฟ้าภาคของภาคเอกชนเนี่ยผ่านจุดที่แย่ที่สุดไปแล้วก็คือในไตรมาส 2 แล้วก็ไตรมาสที่ 3 นะคะคาดว่าจะเริ่มดีขึ้นในไตรมาสที่ 4 แล้วก็ประเมินว่ากำไรสุทธิปี 2565 66 คือปีหน้าเนี่ยจะขยายตัวได้ดีขึ้นค่ะนี่ก็
ครับ
เริ่มเห็นปัจจัยบวกเข้ามาค่อนข้างเยอะสำหรับกลุ่มโรงไฟฟ้านะคะแต่ว่าราคาก็ยังไม่ได้ขยับปรับตัวรับสักเท่าไหร่เพราะว่าคือรับไปก่อนหน้านี้แล้ว
ภาวะตลาดไม่เอื้อด้วย
ค่ะ
และอย่างที่ว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งก็รับข่าวล่วงหน้านะขึ้นมายกแผง
ค่ะ ส่วนวันนี้นะคะตลาดหุ้นไทยก็ต้องบอกว่าผันผวนในกรอบแคบๆแต่ไม่รู้ว่าลักษณะของการแกว่งตัวของเราเนี่ยจะอิงในทางลงหรือเปล่านะคะคุณสุดันเพราะล่าสุดเนี่ยดัชนีเนี่ยบวกไป 0.18 จุดค่ะอยู่ที่ระดับ 1,617.09 จุดมูลค่าการซื้อขาย 7,969 ล้านบาท
เงียบนะ
เงียบ
แคบ ก็วอลลุ่มก็หดด้วย
ค่ะ
แล้วราคาก็ไม่ค่อยดี คือมีลักษณะของการซึมลง ไม่ใช่ระยะสั้นนะรอบนี้รอบใหญ่รอบยาว
ค่ะ โอ้ปิดท้ายเดือนพฤศจิกายนเนี่ยไม่ค่อยจะสดใสเลยนะคะพรุ่งนี้วัน
แล้วเดือนธันวาคมปกติเนี่ยทุกปี
ค่ะ
เป็นเดือนที่หุ้นเนี่ยจะเงียบเหงา กว่าในรอบปีจะมีเดือนธันวาคมนะ
ค่ะ
ของทุกปีเว้นแต่บางปีที่มันปีหน้าแนวโน้มตลาดหุ้นดี นะ
ค่ะ
คนก็ไม่หยุดละ ก็ลุยเก็งกำไรกันตลอดเดือน
ลุยกันต่อ
และทำให้เดือนธันวาคมเนี่ยเป็นเดือนที่คึกคัก แต่โดยส่วนใหญ่แล้ว
ค่ะ
ยิ่งปีนี้นะ ปีหน้าเขาประเมินตลาดไม่ได้ดีนักตลาดหุ้นเนี่ย
ค่ะ
ก็ทำให้เดือนธันวาคมเนี่ยคนก็บอกไม่ต้องมาอยู่ตลาดก็ได้ไปเที่ยวก็ได้
ดีกว่า
เพราะอยู่ก็หาตังค์ไม่ได้ งั้นปีนี้จะน่าจะ เงียบมากในรอบหลายปีเลยสำหรับเดือนธันวา
แต่ก็เป็นไปตามที่นักวิเคราะห์ประจำรายการเรานะคะ คุณกวีก็เคยบอกไว้ว่าในช่วงเดือนครึ่งเดือนหลังของพฤศจิกายนเนี่ย
อืม ใช่
จะเงียบเหงาอะนะคะ
พูดไว้ตอนกลางเดือนพฤศจิกาพอดี
ซึ่ง ใช่ใช่ค่ะแล้วก็
นะ ตั้งแต่วันนั้นที่พูดมาตลาดก็แบบเนี่ยซึมมันจน
ซึม
เนี่ย2 อาทิตย์เนี่ย2 อาทิตย์กว่า
ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวสัปดาห์นี้เราก็พรุ่งนี้มันจะมีการประชุมคณะกรรมการนโยบายการเงินรอบสุดท้ายของบ้านเราด้วยกนง.นะคะแต่ว่า
อืม
ทุกฝ่ายเขาก็ประเมินไปในทิศทางเดียวกันว่ากนง.น่าจะมีโอกาสปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเนี่ย 0.25%
อืมสุดท้ายแล้ว
สุดท้ายค่ะแต่ว่าก็ยังมีแนวโน้มของเราเนี่ยยังมีโอกาสปรับขึ้นต่อเนื่องในปีหน้า
ฮะ
2566 ด้วยนะคะพอเราปรับเนี่ยเราปรับทีละสลึง 25 สตางค์ที่เขามีการประเมินกันเอาไว้นะคะว่าช่องว่างระหว่าง
ครับ
อัตราดอกเบี้ยสหรัฐกับบ้านเราเนี่ยก็ยังถือว่ากว้างอยู่เพราะสหรัฐก็ยังมีการปรับขึ้นนะคะอย่างต่อเนื่องเพียงแต่ว่าเขาอาจจะชะลอความร้อนแรงลงที่ขึ้น
ทาง ทางมาก
0.75 อาจจะขึ้นแค่ 0.5 ในเดือนธันวาคมค่ะเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวติดตามอีกหนึ่งปัจจัยในวันพรุ่งนี้นะคะก็เชื่อว่านักลงทุนเองก็รอค่ะเอาละค่ะก่อนนิดนึงนะคะเรามาดูตัวเลขดัชนีล่าสุดกันนะคะ
ครับ
ก็ยังปรับตัวในแดนบวกได้นะคะสำหรับเซ็ตค่ะบวกไป 0.47% 0.47 จุดค่ะอยู่ที่ 1,617.38 จุดมูลค่าการซื้อขาย 8,906 ล้านบาทนะคะมาดู 5 อันดับหลักทรัพย์ที่มีมูลค่าการซื้อขายสูงสุดอันดับที่1 Aurora นะคะบวกไป 3.20 บาทค่ะอยู่ที่ 14 บาท 10 สตางค์อันดับที่2ปตท.สผ.นะคะบวกขึ้นมา2บาทที่186 บาทอันดับที่3 BDMS ค่ะบวกมา75 สตางค์อยู่ที่ 29 บาท 75 สตางค์อันดับที่4 KBank ค่ะบวกขึ้นไป1บาทที่144 บาท 50และอันดับที่5 Delta ลงไป12 บาทอยู่ที่654 บาทค่ะวันนี้ก็เราบอกว่ากลุ่มชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์นะคะปรับตัวลงตัวหลักๆเนี่ยลงหมดเลยทั้งตัว Delta ลงไป12 บาท Hana ลงไป1บาท KCE ลงไป75 สตางค์ค่ะ
ครับ
อาจจะส่วนหนึ่งเงินบาทแข็งค่าเร็วขึ้นมาวันนี้ก็35 บาท 73 สตางค์ค่ะ
มีผลด้วยมีผลด้วยทำให้กำไรกลุ่มส่งออกเนี่ยลดลง
ใช่ค่ะก็มีเรื่องของอัตราแลกเปลี่ยนเข้ามานะคะแล้วค่ะวันนี้ก็คงจะผันผวนในกรอบแคบๆเดี๋ยวรอช่วงบ่ายตลาดหุ้นยุโรปเปิดมาเป็นอย่างไรนะคะวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะสำหรับรายการคุยคุ้ยหุ้นเราทั้งสองคนรวมถึงทีมงานลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ